กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีอิหยังกินแน่เนาะ มื้อนี้ก็สิมีปลาแดกบองเด้อพี่น้อง นี่ปลาร้าบองพี่น้อง ให้เบิ่ง จะให้ดูนะครับ ปลาร้าบองพี่น้อง ปลาร้าหรือว่าปลาร้าสับเนาะ อันนี้เป็นปลาร้าสุกนะครับ อันนี้เป็นปลาร้าสุกเด้อพี่น้อง หอม เก็บไว้ได้โดนพี่น้อง เก็บไว้ได้นานมากเนาะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่สารกันบูดนะพี่น้องเนาะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง จะได้กินโดน ได้กินโดน เพราะว่าซื้อมากับใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ก็จะมีไก่นำนะพี่น้องเนี่ย นี่ไก่ต้มเนาะ ไก่เฮาต้มแล้วเฮาเอาไปทอดพี่น้อง ไก่ต้มแล้วเอาไปทอดนะพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง กินมือเปิมได้พี่น้อง ก็กินมือเปิมได้บัดนี้ กินมือเปิมให้พี่น้องเบิ่งนะ กินแบบสมัยเก่าพี่น้อง กินแบบสมัยเก่านี่ ฉีกเอามือฉีกนะพี่น้องนะ แล้วก็มือเฮานี่ก็ยำเลยพี่น้อง นี่หยุมมาเลย แซ่บๆ พี่น้องนะ กินนำกัน กินนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บคัก กินมือเปิม แบบกินแบบโบราณเฮาแหมพี่น้อง กินแบบป่าๆ บ้านๆ แหมพี่น้อง ไก่นะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้ต้มไก่ไว้พี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่พออันนี้ล่ะ สุกแน่บ่สุกแน่พี่น้อง แต่ที่นี่เขาจะเอาไปทอดพี่น้อง เอาไปทอด เอาไปทอดมันกรอบๆ พี่น้อง ครับ ทั้งปลาแดกบองพร้อมพี่น้อง ปลาร้าบองอะไร บ้านอีสานเขาเอิ้นปลาแดกบองนะ บางร้านครับ ปลาร้าบอง ปลาร้าสับเนาะ แจ่วบอง เขาเอิ้นปลาแดกบองพี่น้อง เดี๋ยวที่ว่าบ่มีผักพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อผักมาไว้ ปกติแล้วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกินปานใดพี่น้อง ส่วนมากก็ไปซื้อข้างนอกเนาะ ซื้อข้างนอกพี่น้อง กินผู้เดียวพี่น้อง ปากเดียวท้องเดียวเนาะ ไอ้ผูกขาดไว้กับร้านค้าพี่น้อง ร้านอาหาร มันโดน มันโดนที่มาเฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดกิน ตั้งคือมื้อกินข้าวบ่เป็นเวลาปานใดพี่น้องข้อย ตื่นเช้าขึ้นมาก็หุงข้าวทิ้งไว้พี่น้อง หุงข้าวทิ้งไว้ อยากกินเขาอยากได้กับข้าวเขาแบบ บางเจ้ากับอยู่ตลาด ตลาดเช้าเขาก็มีขายพี่น้องกับข้าวสำเร็จรูป กับข้าวสำเร็จรูปเขาอยากกินอหย่างเขาก็ไปเบิ่งเอาเลยพี่น้อง บ่แพงดอก สมัยโบราณเขาก็ตะกี้อยากกินจังซี่ล่ะพี่น้องมันบ่ได้มีซ้อนเด้ ซ้อนเพิ่นก็เอาไปซดน้ำแกงซื่อๆพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาเขาก็ มือเปิมเนี่ย5 นิ้วเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆมากินนำกันพี่น้อง กินแซ่บๆ ไก่ <coughs> ไก่ต้มไก่ต้มมันนำไปทอดพี่น้องซ้ำไก่ต้มทอดเลย เอิ้นใส่กันเลยไก่ต้มทอด <laughs> กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ทั้งต้มข้าวให้น้องหมาพี่น้อง ทั้งต้มข้าว ต้มโครงไก่ให้น้องหมา ก็ข้าว ใส่กัน เข้าไปซื้อโครงไก่ยวน แมคโครเนาะไปซื้อแมคอยู่แมคโคร มาต้มให้น้องนะ ไก่อันนี้เขา อันนี้จะเป็นอันนี้ไก่ได้อพี่น้องเป็นสะโพกไก่ ซื้อสะโพกไก่มานั่น เอามาไปทอดพี่น้อง กัดเลยพี่น้อง แซ่บ มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้คือเป็นทรงเงียบๆบุ ร้านตัดผมคือเงียบบ่มื้อนี้ กูเชื่อบ่เงียบเด้อพี่น้อง ป่านนี้ วุ่นวันวุ่นวันแล้ว แซ่บอีหลีพี่น้องกินมื้อนี่แซ่บอีหลี กินเปิม เปิมเท่านี้5 นิ้วพี่น้อง กินแบบ อีสานอีสานบ้านนาเนาะอีสานบ้านทุ่งนะพี่น้อง แซ่บๆ กูมือนี่สิมีแต่ผู้เฒ่าแหละพี่น้องมากิน ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮา กินมือ แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อ แล้วคอยไปเอาเขากันพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ผ่านมานึง เนาะแซ่บปลาแดกพี่น้อง ปลาร้ามันแซ่บ มื่น ปลาร้าแซ่บๆนัวๆพี่น้อง กินแล้วก็ปิดฝานะปิดฝาให้แน่นนะพี่น้องนะเราเอาใส่ตู้เย็นพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ กินได้เบิดปี มาต้องย่านมาติดเสียพี่น้องเพราะมันเป็นปลาร้าสุกมันเป็นปลาร้าดิบ ปลาร้าสุกกินได้ตลอดพี่น้อง เพราะว่าปลาร้าสุกมันผ่านการแบบ ขั่วมาแล้วพี่น้องขั่วอย่างดีเลย ปลาร้าสุกเนี่ยเพิ่นสิใส่ปลาป่นน้ำได้พี่น้องปลาป่นปลาที่เขาแบบ ป่นแบบบดละเอียดพี่น้องแซ่บไก่พี่น้องไก่นี่ แซ่บมากินน้ำไก่ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ เหลือนี่ข้อยก็จะเอาให้น้องหมาคือเก่า บ่เก็บไว้เอาไว้ให้ลูก เอาไว้ให้น้องสวย กับบุญหลงพี่น้อง ไว้ให้ลูกชายกับลูกสาว หมาก็มีแต่หมาจรเนาะพี่น้องมาอยู่นำ เดี๋ยวเลี้ยงอ่ะพี่น้องซื้อหัวอาหาร เดือนละ อ่ะหัวอาหารเดือนหนึงก็ตก20 กิโล20ประมาณ22 23 กิโลพี่น้อง หัวอาหารกระสอบหนึงกับ หลายบาทอยู่ได้พี่น้องกระสอบละ600หัวอาหารพี่น้อง มาอยู่เนี่ยได้กินหัวอาหารกินหัวอาหารแล้วครับ กินแบบ กินข้าวน้ำพี่น้องให้กินผสมกัน ให้กินแยกบางเทื่อกับหัวอาหารบางเทื่อกับข้าวพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันนะพี่น้องนะแต่ก็ฝากช่องพรพระ ชาแนลน้ำเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนะฝากกด Subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์ออกไปนะพี่น้องเด้อ โอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันพี่น้องโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับมือเปื่อนพี่น้องมือเปื่อน